ข่าวดีดีกับพี่คำรนรนานตอนเลี้ยงแพะด้วยแหนแดงต้นทุนอาหารลดตลาดไม่มีปัญหาผู้พานสกลนครเด้อสิบอกให้สัตว์อะไรตัวคล้ายหมาแพะ กำลังนิยมเลี้ยงแบะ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 แบบแพะในวันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประพัทรโพธสุทนเดินทางไปชมการเลี้ยงแพะด้วยแหนแดงทําให้ต้นทุนอาหารสัตว์ลด ลงเหลือเพียงโลละ1 2บาทที่อำเภอภูพันธ์จังหวัดสกลนครป่าสุสัตว์จังหวัดสกลนครนายกอบจสกลนครทรงเสริมเรื่องนี้ขณะที่ผู้เลี้ยงชื่นชอบและพึงพอใจเลี้ยงเป็นเครือข่าย200ยตัวโอ้โหไก่กินได้ไหมไก่กินได้ครับไก่เป็ดแพะตอนนี้บัวก็กินได้กินแล้วครับมีความหนึ่งที่เขาทำทำให้กับวัวอาหารข้นโปรตีน16%ต้นทุน15-20บาทผมใช้แหนแดงต้นทุนผมจะเหลืออยู่1บาท80สตางค์ครับลงไม่10บบาทครับผม ยี่สิบมาเหลือสอบาทลดลงมา90%ในแนดงมันจะช่วยแก้อาการท้องเสียได้ด้วยแพะหรือว่าสัตว์ที่เป็นขี้ไหลตัวนี้มันจะช่วยให้ระบบย,อย่อยอาหารดีขึ้นครับจะทําให้อาการท้องเสียนี้หายไปเคยคิดไหมว่าเรา,เราลองเอามากแกงส้มกินได้ไหมคนกินได้ไหม ่ยังยังไม่ใคยคิดเมนูนี้ครับท่านเรีิดว่าเนี่ยสัตว์กินได้ไม่เป็นพิษแน่นอนคนกินมันครับผมปกติมันก็เป็นปุ๋ยพืชสดอยู่แล้วเราเรามาให้เป็นอาหารสัตว์เีครับผมโปรตีนดีมากครับ30%เลยครับกูวิชาการเกษตรวิจัยออแล้วครับฉะนั้นขอให้ท่านมาศึกษากันดูสัตว์ที่รูปร่างหน้าตาคล้ายหมาตัวประมาณเดียวกันมันคือแพะแบะแบ แหนแดงพืชที่มีโปรตีนถึง3 0มขณะที่ตลาดแพะสอปปอลและเวียดนามรับซื้อหมดขอรับสรุปเลี้ยงแล้วตลาดไม่ตันตลาดโตดีแะแพะแมาเลงแพะกันมาจะนานกีตลาดแพะมันดีเล้ยไหกี่ปีก็มีงินตันเนื้อแพะไม่พอตลาดนมแพะก็ขาดกันรัว แต่เราต้องศึกษากันแลวจะสุขสันต์แพะไอคุณข่<อ>าวดีๆกับพี่คำรณอยากให้เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะทุกคนศึกษาแหนแดงให้ดีพืชอาหารสัตว์ตัวนี้มีโปรโตีนถึง30เปอร์เซผู้พ่านสกุลนครเดอฮ <c oughs> ่สิบอกให้แต่เราต้องศึกษากันแลวจะสุขสันต์แพะไอคุณ